ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่สิบนะครับ เดือนตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ตอนนี้ เรากำลัง ทำการอบข้าวนะครับซึ่งข้าวตัวนี้นะครับเป็นข้าว ไรซ์เบอร์รี่นะครับ ซึ่ง ปีนี้เป็นปีที่ น่าสงสารกับเกษตรกรโซนนี้นะครับเนื่องจากว่าน้ำท่วมกันเยอะนะครับแต่ว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ นะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าได้เกี่ยวก่อนเพื่อน อ่าปกติแล้วนะครับก็ต้อง อีกประมาณสิบวันนะครับถึงจะได้เต็มที่แต่ว่าน้ำขึ้นทุกวันนะครับ ตอนนี้น้ำในทุ่งนาก็อยู่ที่ระดับแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรแล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือน้ำขึ้นทุกวันนะครับวันละสิบถึงสิบห้าเซน นะครับถ้าเราปล่อยไว้อีกประมาณสิบวันนี้คือ มันจะทำการเกี่ยวยากนะครับเราต้องเกี่ยวไว้ก่อนนะครับ ซิมอบตอนนี้นะครับมีอยู่ ประมาณเจ็ดตันกว่านะครับเกือบเกือบแปดตันนะครับ ตอนนี้ส่วนหนึ่งก็อบเสร็จแล้วนะครับกำลังปล่อย ข้าวออก ครับ ตู้อบที่ใช้นะครับเป็นขนาด ความบรรจุของตู้นะครับ ขนาดหกตันนะครับ ครับใช้พลังงานความร้อนนะครับ โดยใช้แก๊ส แอล พี จี นะครับแล้วก็ตัว ขับเคลื่อนนะครับก็เป็นไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่งตัวระบบนะครับก็จะเป็นจอทัชสกรีน นะครับเป็นจอภาษาไทยนะครับ สามารถควบคุม ควบคุมความชื้นกด ความชื้นกด อุณหภูมิที่เราจะจะอบนะครับเอาเข้าเข้าเข้าออกนะครับ ตั้งเวลา นะครับตามที่เราต้องการที่ตามข้อกำหนดของข้าว ที่เราต้องการนะครับ ช่องนี้นะครับเป็นช่องที่เติมข้าวเข้าไปนะครับ ข้าวก็จะเข้าไปสู่ระบบแล้วก็หมุนเวียนขึ้น ถังเก็บนะครับก่อนที่จะทำการอบนะครับพออบเสร็จนะครับก็จะ เคลื่อน จากตัวถังนะครับ ลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปที่กระเพาะ แล้วก็กลับปล่อยออกนะครับ อันนี้คือกระบวนการของการอบข้าวนะครับเนื่องจากปัญหา ส่วนหนึ่งก็คือปัญหาที่ตากแล้วก็สภาพอากาศ ไม่เอื้ออำนวยในการตากนะครับมันมีความจำเป็นนะครับณทุกวันนี้ นะครับ ก็ เหมาะก็เป็นลักษณะของ ครัวเรือนนะครับ หรือช่วยเหลือญาติพี่น้องได้ ก็ถือว่า ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าขนาดบรรจุแล้วการใช้งานก็มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่เนื่องจากว่าขนาดมันเป็นขนาดเล็กนะครับ ก็ใช้ไปครับก็อย่างน้อยก็ได้ช่วยเหลือในครอบครัวแล้วก็ ญาติพี่น้องข้างเคียงนะครับ ทีนี้ความชื้นที่ได้นะครับพอข้าวแห้งแล้วก็เอาออกนะครับก่อนที่จะ เอาไปแปรรูปหรือจำหน่ายก็ว่ากันไปนะครับความชื้นที่เราต้องการนะครับ ที่เราจะเอาก็อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือ กระบวนการการอบข้าวนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากบริษัทภะกาดะนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปนะครับดูข้อมูลตาม YouTube นะครับ ครับก็จะมีข้อมูล ข้อมูลให้อยู่ติดต่อสอบถามได้เลย นะครับก็เครื่องตัวนี้นะครับผมซื้อมาปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะครับ ใช้งานก็ ก็ใช้ดีนะครับไม่ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็มีปัญหาบ้างนิดหน่อยก็ตามใช้งานตอนที่จะลงงานเนี่ยอาจจะมีเล็กน้อยนะครับแต่ก็แก้แก้ไขได้นะครับแล้วก็ช่างทางบริษัทเขาก็แนะนำ แนะนำดีนะครับ แก้ไขในเบื้องต้นได้เราสามารถทำทำเองได้ นะครับแต่พอเดินเครื่องได้แล้วนะครับเครื่องก็สามารถทำได้ตลอด นะครับ อ่ะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ